กดละอ้าว
สวัสดีครับทุกคนวันนี้พบกับ BigGamer แล้วก็ออสตินเกมเมอร์
พูดได้ดังหน่อย
สวัสดีครับทุกคนวันนี้พบกับ BigGamer แล้วก็ออสตินเกมเมอร์
อยู่ในเกม
ไม่รู้ลืม
Anime Adventure นะ
แบบกับมันไม่รู้
ครับ <laughs> กลับมาแล้วฮะ
กลับมาเร็วกลับมาเร็วที่ไม่ลงคลิปมา2-3
โอ้วิ่ง
วัน
นี่จะเล่นเลยเหรอ ยังไม่ได้สุ่มเลยนะ
ป้าป๋าเล่นเลย ป้าป๋า
ครับ
ที่มี legendary และจินก็มีตัวด้านหลังที่จิน
เดี๋ยว
ที่ว่ามา
มีตัวเดียวเอง มีอิจิโกะตัวเดียวเอง ขอสุ่มก่อนได้ไหม
ได้ว่ะสุ่มเท่าไหร่ก็ได้
สุ่มตรงไหนอ่ะ
ตามจินมานี่
ไหนตามตีนไปนะฮะ เกมใหม่ครับ ไหน
ข้างๆก็ป่ะ นี่ป่ะ
อ๋อ โอเค สุ่มต้องใช้อะไรบ้างอ่ะ
เต็ม
อ๋อมี200เหรอ
50 ว่าป่าจะเลือกกันไหนก็ได้
limited เหรอ
limited ใช่จินได้ตัวนี้กับตัวนี้กับตัวนี้ และนี่คือ secret แต่มีคนได้ประมาณ5,000 คนอ่ะ
เหรอ กดได้เลยป่ะ
กดเลยกดอันนี้แต่ว่าอันนี้ต้องใช้500นะ
500คือ10อันใช่ป่ะ
แล่
ปูหา
ป้าป๋า
ครับให้ตินกด
สุ่มอันนี้ดีกว่าป้าป๋าเนี่ยดูดิดูดิเนี่ย
ไม่รู้อ่ะปีก็ไม่รู้อ่ะมดกษัตริย์ด้วยเหรอโอ้โห โอเค โอเค
ป้าป๋าเนี่ยถ้าป้าป๋าสุ่มได้ ตัวเนี่ยมันจะรีใหม่หมด
โอเค อ่ะ
โอ้ดินฮะ
ดินเหนียว
ดินเนี่ย
อะไรคือดินเหนียวอ่ะ
เขาชื่อ คำแปลของเขา อู
อู้ epic มาหน่อยนึง
้ epic โง
นักข้ามกรนี่คือ
่ หลับ epic ใช่นี่สุ่มไอมโหรากาตัวเนี่ยแบบ epic ตัวเนี่ย
อ่ะฮะ
มโหรากาเหมือนไอตัวเนี่ย เนี่ยจินสุ่มได้เหมือนกันเลย
หมดยังเนี่ย
หมดแล้วเนี่ยเห็นไหมเนี่ยเห็นไหม
อ๋อหมดแล้วไปเล่นกัน
เราไม่ป้าป๋า นี่ถ้ามันวิ่งไม่ได้แต่วิ่งตรงนี้ได้
อ่าฮะ
แล้วก็กระโดดได้2 รอบ
เอาตัวละครใส่ก่อนเนาะ โอเค มีอาหารด้วยเหรอ อ๋อ โอเค โอเค เข้าใจละ โอเค มี quest Infinity
ไม่ต้องแล้วไม่มีแล้วป้าป๋าไม่มีแล้ว
โห VP โคตรแพงเลยอะ เดี๋ยวนี้ยังไม่ใส่ตัวละครเลย
เอ้ยลืม
ใส่ตัวละครให้หน่อย
มาแค่นี้พอ
ดินเหนียวด้วยอ่ะอีกตัวนึง
ดินเหนียวนี่เหรอ
Magic Arrow เลย
อันนี้ดีกว่า
ใช่ เดินเขาโอเคครบแล้วไป ลุยกันเลย
นี่โหมด hard
ฮะ
โหมด hard
หมด hard เลยเหรอ
ใช่เพราะตีมีตัว legendary และตีก็มีตัวความเย็น legendary ทำไมตีนสูบได้ legendary ก็เพราะตีไม่เล่นอะไรเลยเพราะตีเล่นแต่แบบนี้อย่างเดียว
เหรอ
ป้าป๋า
ดูซิเล่นยังไง คล้ายๆกันป่ะ600โอ้เขาให้มา 500เอง
ป๋า กดกดกด
เดี๋ยว โอเคกดแล้วสตาร์ทเหรอ สวยงามอยู่นะภาพสวยนะฮะ
กด skip
skip ได้ด้วยเหรอ
skip ใช่
เราเจอของปีซะแล้ว โดไปเด้ โหโดนน้อยจัง
กินไม่น้อยได้หรอกป้าป๋ากด skip
skip ไปขึ้นนึง
มานี่เลย มานี่
ยิงช้าอยู่นะ
มานี่มาโหลากามานี่บบบบบบบ
โอ้ของเต้นโหดมากอ่ะ อิจิโกะ โอซึเมะ
ป้าป๋าจะไปก่อนนะ
โอ้โหเอฟเฟกต์อลังการมาก เกมน่าเล่นนะฮะ พี่ออฟมาเล่นไหมครับเชิญพี่ออฟมาเล่นดีกว่าฮะลองดูครับ
ใครอะ ใครอะ
Thank for what ไง
ทำไม
เชิญถึงมาเล่นไง
ฮะ
มาลองเล่นดู
เขาเคยเล่นแล้ว
เคยเล่นแล้วเหรอ
เออใช่
โอ้
ทำไม ป้าป๋าอยากเจอพี่เจ๊งโฟบอลเหรออ่ะ ให้วางได้แค่หนึ่งตัวเองเหรอพี่โกง
โหเอฟเฟกต์สวยดิ ฮะ
ป้าป๋าคนเนี้ยวางได้แค่หนึ่งตัว
ครับ ตัวไหน
เจตัวความนั่น
ตัวเดียวเองเหรอ
ใช่
โห แรงอยู่นะเอฟเฟกต์สวยมากเลยนะครับ
ป้าป๋าอะไรนะ
เอฟเฟกต์สวยมากเลย
ป้าป๋าบอกใครอ่ะ
<laughs> บอกตัวเองเนี่ย เอฟเฟกต์สวยจริงๆอ่ะ
ป้าป๋ากด skip
ดีตรงอ้าวเริ่มแล้วไง มันดีมันไม่ใหญ่มันไม่รกนะโอเคอยู่นะ จบกันไปฮะ โฟกัสล่าสุด โอเคปิด
damage กี่ร้อยแล้ว
สวยอ่ะสวยสวยสวยอิจิโกะอ่ะ12เองน้อยจัง วงไม่กว้างมากนะ
คลิป
ยิงเข้าไปยิงเข้าไป
ไปบัตรคลิป
สคริปต์ครับสคริปต์โอเค ตัวบน เหลือ 4.1 นะ
นี่ป๊าป๋าไอ้ดูนี่ ป๊าป๋าอยากดูนี่ยัง
ดูเลยครับ เฮ้ยสนุกสนุกอยู่นะไอ้ไม่ใช่สหรัฐดิ
เนี่ยมโหฬากานี่เห็นไหมเนี่ยมโหฬากาที่ตีสุ่มได้
อ๋อเซิร์ฟเวอร์อยู่สหรัฐโอ้
ฮะ
เซิร์ฟเวอร์อยู่ไกลมากนี่อะไรอ่ะ
มโหฬากา
นารุโตะเหรอ
เนี่ย ไม่มโหฬากาตัวอะไรไม่รู้
สี่หางไง
สีหางตัวอะไร
นารุโตะ
แล้วตัวเหรอ
ใช่
แต่มันสีดำนะ
ใช่ ก่อนที่จะหลุดไง อ๋อนี่ตัวฟาร์มเงินตีนเหรอเนี่ย
ป๊าป๋า ถ้าอยากนึงจะเป็นคำรามแล้ว
ครับ
ไอตัวที่มันจะเป็นคำรามแล้วป๊าป๋าพร้อม ปิดหูสักที
อัปเกรดครั้งที่5
ป๊าป๋าพร้อมปิดหัวไว้ให้ดี ป๊าป๋ากดสคริปต์
ครั้งที่6สคริปต์ไปครับ
เดี๋ยวป๊าป๋าก็จะเจอการคำราม
อ๋อนี่ไง โอ้อลังการทั้งนั้นเลยครับ อิจิโกะ เรายังไม่มีตัวฟาร์มเงินเลย ต้องหาแล้ว
ตีเกมได้นี่นะ
สูงสุดเหรอคือ45โจมตีภายใน4วิ โหอลังการมากเลย ยังไม่สุดเลย ตังค์ไม่พอ อัปเดตหน่อยแล้วอัปเดตหน่อย 2,300ครับอีกอันหนึ่งจะได้สูงสุดแล้ว เอฟเฟกต์อลังมากเลย
น้าป๋าราเมน101ไหน น้าป๋า
ครับ
อันเนี้ย AOE เล่นได้กับ AOE แบบตรง
โอ้โหเอฟเฟกต์สวยสวย
นี่ต้องลบแล้วขายใหม่ไว้ตรงนี้
โอ้โห ติดเอฟเฟกต์ไฟไหม้ด้วย อิจิโกะ
ลบ แล้วเอามาวางไว้ตรงนี้
โหดมาก
นี่รู้ป่ะ
ครับ
เนี่ยจิ้งจอกต้องวางตรงนี้แล้วตรงนี้ต้องวางตรงหน้า
เด้ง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 อย่างนี้เลยอ่ะ พลังมากสวยงามสวยงามชอบ
ป๋า
ครับ
ดูดิตัวที่ตรงที่เป็นวางมันดีอยู่แล้ว จริงปะ
ดีดี เฮ้ยเออตังมีแล้ว ลืมสูงสุดยัง สูงสุดไปแล้ว แล้วก็วาจิโกะ ไว้ก่อนดีกว่า นี่ องค์กรเพลิงคู่ โดนนี่โดนนี่โอ้ไฟไหม้ ต้นไม้สวยอยู่ครับ
ป๋า ทั้งหมดเนี่ยคือ ป๋าตัวนี้ตัวเดียวที่เป็น F เนี่ยไม่ดี
ไม่ดีเหรอ
แบบไม่ดี เพราะ เหมือน F ของ ข้อสอบอะ
อ๋อติด F
ใช่ติด F อันเนี้ยติด F ตัวแน่มันติด F แต่มันก็ damage ดีอยู่ เพราะป๋าดูดิใครเขาจะกระโดดสูงกว่าตึกบ้าน
สวยสวยสวยใช้ได้
ภาษาไทยเขาจะกระโดดสูงถึง ตึกบ้านกัน เก็บ
คลิป
ภาษาเกมไม่ดี เกมทุกอย่างดีแต่มาไม่ดี ภาษา
เฮ้ยวางบนตึกได้ด้วย
ฮะ
วางบนตึกได้ด้วย
ไหน
วางได้เท่านั้นอ่ะ <laughs> มันสูงเกิน
ไหนอะ
เมื่อกี้นี้
ไหนอะไหนอะ
เฮ้ยได้กระหาแล้วเนี่ย
ไหนอะ
นี่เห็นบนบ้านเนี่ย
บนบ้านไหนอะ
บนบ้านเนี่ย วางได้จริงด้วย บอสเหรอ
อัมมัมบรา
เฮ้ยไอออนกัปตัน กัปตันเลือดเหล็ก มา ปัดกันเข้าไป โดนไปดิ
หมาดูนี่
ครับ
ลำลามา โอ้ยไม่
เฮ้ยไม่ตายเหรอ โอ้เลือดเยอะจริงๆ
ลำมา
ยวนไม่พอ
จะมีร่างสองไหมเนี่ย
ไม่น่ามีแล้วนะ
ถ้ามีสุรโชคร้าย
ใช่ ขายไหมครับ ไปตั้งตรงนี้เพิ่ม มังกรไฟคำราม เรียบร้อยชนะไป เย้ ได้อาหารมาคูณ 4
ไปกลับมาก่อนไปกลับ ภาษากลับ กลับหา
กลับอยู่แล้วไปสุ่มฮะ
ไปสุ่มได้
โอเคใครอยากเล่นนะครับเข้ามาเล่นได้กับ
ภาษา
อนิเมะอะไรสักอย่าง
จะรอบเดียวจะชนะ จะรอบเดียวจะไปได้เลย
ใช่ปะอนิเมะอะไรนะ
อนิเมะแอดเวนเจอร์
Anime Adventure นะครับเข้ามาลองเล่นดูนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe กันด้วยแล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีจ้า